สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วย สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ของคุณครูออนเราจะเรียนในวันพุธเรื่องประเภทสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันนะคะ
สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั้นมีอยู่มากมาย เช่น คน รถ บ้าน ต้นไม้ ทั้งหมดเนี้ยแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สวัสดี เราคือตุ๊กตาไม้ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตไปแล้ว พืชหรือต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันใช่ไหม แล้วสงสัยไหมว่าตุ๊กตาไม้ตัวนี้มีชีวิตหรือเปล่า ตุ๊กตาไม้ตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตกันแน่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะ คน สัตว์ แล้วก็พืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะสิ่งมีชีวิตเนี่ยหมายถึงการเจริญเติบโต สามารถรับประทานอาหารได้ หายใจได้ สืบพันธุ์ได้ และขับถ่ายได้นั่นเองค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะรู้ยัง ประเภทที่1ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ประเภทที่2ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นไงล่ะ เรามารู้จักกับสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันก่อนดีกว่า เห็นภูเขานี่ไหม สวยใช่ไหมล่ะ น่าไปมากเลย น้ำนี่ก็น่าเล่นมากเหมือนกัน โอ้โห อยากลงไปเล่นน่าจะเย็นน่าดูเลยล่ะ ท้องฟ้าก็สวยสดใส ส่วนพระอาทิตย์นี้ดูสิ น่าจะร้อนมากเลยล่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนี่ย น่ามหัศจรรย์จริงๆเลยนะ ต่อไปเรามารู้จักกับสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างดีกว่า คิดว่ามีอะไรบ้างล่ะ ตึก บ้าน ถนน รถ โอ้โห ดูสิ โทรศัพท์มือถือ โต๊ะ เก้าอี้ สิ่งเหล่านี้ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราทั้งนั้นเลย เจ๋งมากๆเลยนะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าตุ๊กตาไม้อย่างเราเนี่ย ใครเป็นคนสร้างขึ้นมา ใช่แล้วล่ะ มนุษย์เป็นคนสร้างเราขึ้นมาจากต้นไม้ที่มีชีวิตไงล่ะ ทำให้เราไม่มีชีวิต แต่เราก็ดีใจนะ เพราะเรามีแขนมีขาเหมือนพวกเธอไง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่จบไป เด็กๆ พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ประเภทของสิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิต มีอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย